ตาคุณอายื่นออกมาแปลกๆ
ฮะ
ตาก็หลับไม่สนิทด้วยค่ะ
จริงเหรอเฮ้ย มีกระจกไหมกระจกไหมลูกอยู่ไหน เฮ้ยอะไรวะ โอ๊ย ทำไมมันยื่นออกมาขนาดนี้อ่ะ โอ้ เจ็บด้วยอะลูก อุ้ยแล้วช่วงเนี้ยนะอามองอะไรเนี่ยก็เห็นเป็นภาพซ้อนไปหมดเลยอะทำยังไงดีอะ
คุณอาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันไหมคะ เดี๋ยวหนูเรียกแม่ค่ะ คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่คะคุณ ดูตาคุณอาสิคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย ทำไมยื่นออกมาแบบนั้นน่ะ
เจ็บด้วยอะ
จริงเหรอ
เจ็บอะเนี่ยแล้วช่วงเนี้ยมันมีอาการเคืองตาด้วยอะ
งั้นน้องว่าคุณพี่รีบไปโรงพยาบาลดีกว่าค่ะ
จะได้รีบรักษาเนาะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
คือรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีเอ่อคืออาการตามันโตผิดปกติขึ้นนะคะแล้วก็เคืองตาแล้วก็แสบตาบางทีก็น้ำตาไหลเลยนะคะแล้วก็มีอาการปวดปวดหนักๆตรงขอบตาเบ้าตาเนี่ยค่ะ แล้วเวลามองภาพเนี่ยจะเห็นเป็นคือภาพซ้อนมองอะไรก็ไม่ชัดเลยอะค่ะ
อืมมีอาการแบบนี้มานานหรือยังคะ
หลายเดือนแล้วอะค่ะคุณหมอ
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีภาพซ้อน เคยลองปิดตาข้างหนึ่งแล้วใช้ตาข้างเดียวมองไหมคะว่าภาพซ้อนหายไปหรือเปล่า
เอ่อถ้าปิดตาข้างหนึ่งนะคะ ภาพซ้อนหายไปค่ะคุณหมอ
เอ๊ะคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่น่ามีนะคะ
แล้วประวัติอุบัติเหตุล่ะ โดนอะไรกระแทกที่เบ้าตาเคยมีไหมคะ
ก็ไม่มีนะคะ
ถ้าอย่างนั้นหมอขออนุญาตตรวจตานะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นอันดับต้นนะคะ ขออนุญาตวางคางตรงนี้นะคะ ก็จากการตรวจตาเนี่ย เราพบว่าคนไข้มีตาที่โปนยื่นออกมาจริงๆนะคะ สาเหตุเนี่ย อันเนี้ยทำให้เราหลับตาไม่สนิทได้เลยนะคะ
เป็นตาโปนเลยเหรอคะแล้วคือตาโปนเนี่ยคืออะไรแล้วต้องรักษายังไงบ้างคะ ถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยหรือเปล่าคะคุณหมอ
จริงๆแล้วว่าตาโปนมันก็คือสภาวะที่ตาเราอะยื่นออกมาข้างหน้ามากกว่าปกติค่ะ จริงๆตาโปนเป็นหนึ่งข้างก็ได้ เป็นสองข้างก็ได้นะคะ เป็นสองข้างโปนไม่เท่ากันก็ได้ด้วยค่ะ มันขึ้นกับสาเหตุที่ทำให้ตาโปนค่ะ
อื
สาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดแล้วก็คงหนีไม่พ้นไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาค่ะ
โอ้ยไทรอยด์เป็นพิษ
ไม่ใช่มั้ง
คนไข้ไม่เคยมีประวัติว่าตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีนะคะคุณหมอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตรวจกันค่ะ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ได้ทำอะไรกับตานะคะ แต่ว่าตัวที่ทำงานกับตาจริงๆแล้วคือภูมิคุ้มกันค่ะ ภูมิคุ้มกันของตัวเรานี่แหละ มันขยันไปค่ะ ทำงานเยอะไป พอเขาไปทำอะไรกับต่อมไทรอยด์อะค่ะ ต่อมไทรอยด์ก็เลยขยันไปด้วย ฮอร์โมนมันก็เลยเยอะกว่าปกติค่ะ ก็เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษค่ะ อันนี้เจาะเลือดตรวจก็จะรู้ค่ะ ต่อมาที่ตาค่ะ พอภูมิคุ้มกันมาที่ตานะ ก็จะทำให้ตาเกิดการอักเสบค่ะ พออักเสบปุ๊บเนี่ย เนื้อเยื่อในเบ้าตาก็จะใหญ่ขึ้น ไขมันก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ กล้ามเนื้อตาก็จะใหญ่ขึ้นหนาขึ้น ก็ทำให้กรอบตาไม่สมดุลกันค่ะ เกิดตาเข เกิดภาพซ้อนเกิดขึ้นอย่างที่เราเป็น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราเป็นไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาหรือเปล่าเนี่ย เราก็เจาะเลือดตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ช่วยด้วยได้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เรายังไม่รู้หรอกจากการมองแค่นี้ว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาหรือเปล่า เพราะว่าตาโปนยังเกิดจากสาเหตุอื่นได้อีกนะคะ อย่างเช่นติดเชื้อค่ะ
โอ้ มีอะไรบ้างอะคะคุณหมอ
ก็คือติดเชื้อแต่ว่าติดเชื้อไม่ค่อยเหมือนเราค่ะ ติดเชื้อเนี่ยมันจะมีตาโปนแบบเพิ่มขึ้นเร็วๆค่ะ ก็คือเช่นเป็นวันเป็นอาทิตย์ แต่ว่าอย่างไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาเนี่ยค่ะ อาการตาโปนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นช้าๆ แบบเราอย่างเงี้ยเดือนหลายเดือนแบบนี้เป็นต้นเนาะ แล้วก็ถ้าติดเชื้อจริงๆอะค่ะ ก็มักที่จะมีอาการปวด บวม แดง ร้อน ชัดเจน แต่ว่าตาโปนจากสาเหตุอื่นได้อีกนะ
มีอะไรบ้างอะคะคุณหมอ
เช่นมีอุบัติเหตุค่ะ ถูกกระแทกที่ตาหรือถูกซ้อมมาอย่างเงี้ยค่ะ มีเลือดออกหลังเบ้าตาก็ตาโปนนะคะ
โอ้
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่บอกไม่ได้เลยค่ะ ก็คือตาโปนจากเนื้องอกค่ะ
อืม
เนื้องอกนี่เป็นเนื้องอกธรรมดาหรือเนื้องอกที่เป็นมะเร็งก็ได้นะคะ เนื้องอกที่เป็นเนื้อร้ายเนี่ยที่เกิดที่เบ้าตาก็ทำให้ตาโปนค่ะ แล้วถ้าลุกลามไปยังส่วนอื่นของร่างกายก็ส่งผลต่อชีวิตได้ด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นมะเร็งที่อวัยวะอื่นแล้วลามมาที่เบ้าตาก็ตาโปนได้เช่นกันค่ะ งั้นสำหรับเราตอนนี้ค่ะ เบื้องต้นอย่าเพิ่งตกใจค่ะ ตรวจร่างกายเสร็จแล้ว ซักประวัติเสร็จแล้ว เราอาจจะต้องขออนุญาตตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ เจาะเลือดดูผลไทรอยด์กัน อาจจะเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ดูกัน ว่ามีเนื้องอกอะไรซ่อนอยู่ที่เราไม่รู้หรือเปล่าค่ะ
อืมตรวจได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ เดี๋ยวหมอส่งไปตรวจเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรารอฟังผลกันค่ะ ก็จากผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เบ้าตานะคะ เราไม่พบเนื้องอกผิดปกติอะไรในเบ้าตานะคะ จากผลตรวจเลือดเนี่ยตอนนี้เข้าได้กับภาวะไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ผลระดับฮอร์โมนไทรอยด์สูงกว่าปกติค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องรักษายังไงคะคุณหมอ
ใน part ของไทรอยด์เป็นพิษนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องปรึกษาไปยังคุณหมอแผนกอายุรกรรมต่อมไร้ท่อนะคะ เพื่อดูแลในส่วนนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตาล่ะทำไมถึงตาโปนถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
ก็จากอาการแล้วก็จากเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ค่ะ เข้าได้กับภาวะไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตานะคะ
ไทรอยด์เป็นพิษโอ้ยขึ้นตาด้วยอะ คุณหมอคะแล้วอย่างนี้จะรักษายังไงอะคะต้องผ่าตัดเลยหรือเปล่าคะเฮ้ย หรือว่าผ่าตัดไปพร้อมกันเลยทีเดียวได้ไหมคะผ่าตัดตาโปนแล้วก็ไทรอยด์เลยค่ะ
ก็ปกติแล้วอะค่ะ คนเราที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาเนี่ยในระยะแรกเนี่ยเขาเรียกว่าระยะเฉียบพลัน มันเป็นช่วงที่ยังมีการอักเสบเยอะเลยค่ะ เป็นช่วงที่อาการไม่คงที่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการไปผ่าตัดเร็วๆ ในช่วงที่อาการยังอักเสบแล้วก็ไม่คงที่เนี่ยก็จะทำให้ผลผ่าตัดไม่ดี แล้วก็อาจจะทำให้เราต้องผ่าตัดซ้ำได้ค่ะ เพราะว่าอาการมันยังไม่นิ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าของของเราเนี่ยค่ะอาการยังไม่เยอะ เนาะก็ยังไม่มีอาการเรื่องของตามัวจากเส้นประสาทตากดเบียด เราก็จะยังรอค่ะ รอให้พ้นช่วงระยะเฉียบพลันไปก่อน การรักษาจะเป็นประคับประคองค่ะ เช่น เคืองตามาก ตาแห้ง ใช้น้ำตาเทียมช่วยค่ะเนาะถ้าอักเสบมากค่อยคิดกันว่าต้องใช้ยาลดอักเสบไหม
อืม
ตอนนี้ยังไม่เยอะยังไม่ต้องใช้นะคะ เรื่องภาพซ้อนถ้ามันไม่รำคาญมากก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ปิดตาข้างนึงก็ช่วยแล้วนะคะ แต่ถ้ายังไม่ไหวจริงๆ มันก็ยังมีแว่นที่แปะปริซึมเข้าไปทำให้ลดภาพซ้อนลงได้ค่ะมันในช่วงนี้เราจะประคับประคองกันไปก่อนค่ะ จนกระทั่งพ้นระยะเฉียบพลันไปเลยค่ะ จนกระทั่งถึงระยะที่โรคนิ่งแล้วค่ะ ก็ตอนนั้นเนี่ยการอักเสบหายไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็อาการไม่เปลี่ยนแล้ว โรคนิ่งแล้ว เราก็จะมาผ่าตัดฟื้นฟูกันค่ะ เช่น ตาโปนถูกไหม ตาโปนเนี่ยแล้วมันนิ่งละ มันไม่โปนเพิ่มละ เราก็จะผ่าตัดกันค่ะ ผ่าตัดกรอกระดูกเบ้าตาให้ตายุบโปนกลับเข้าไปค่ะ
โอ้
เรื่องภาพซ้อนเนะพอภาพซ้อนตาเขนิ่งแล้ว พอตาเขนิ่งแล้วอะเราผ่าตัดเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกรอกตาได้นะคะทำให้ตาตรงหายเข ภาพซ้อนก็จะหายไปค่ะ อืม
ถ้าเป็นตาโปนแล้วไม่รักษานี่จะเป็นอะไรไหมคะคุณหมอ
ก็คือจริงๆแล้วมันขึ้นกับสาเหตุค่ะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ตาโปนอันนั้นค่ะ ถ้าเกิดตาโปนจากไทรอยด์เป็นพิษขึ้นตาเหมือนเราเนี่ยบางคนเป็นรุนแรงค่ะ ก็มีการกดเบียดเส้นประสาทตา แล้วก็ทำให้สูญเสียการมองเห็นถาวรได้นะคะ
อืมตาบอดด้วยเลยเหรอคะคุณหมอ
ก็อาจจะเป็นในบางรายนะคะที่เป็นรุนแรงค่ะ หรือว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยค่ะเป็นตาโปนจากการติดเชื้อ แบบนี้ก็ ถ้าการติดเชื้อนั้นไม่ได้รับการรักษาไม่ได้รับการดูแลค่ะ การติดเชื้อนั้นอาจจะลุกลาม แล้วก็อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะ
อื
ในเบื้องต้นค่ะ เรายังต้องเจอกันนะคะ เดี๋ยวหมอนัดอีกทีนึง ประมาณ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้านะคะ มาดูกันว่าอาการดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงค่ะ เนอะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติให้มาก่อนนัดได้นะคะ เช่นอยู่ๆรู้สึกว่าภาพซ้อนมันมากขึ้นมากๆ หรือว่าตามันมัวลงมากๆค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปนัดด้านนอกนะคะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ตาคุณพี่เป็นไงบ้างคะ
อืมดีขึ้นแล้วจ้ะหายเจ็บแล้ว
อืมดีแล้วค่ะ
<laughs>
น้ำค่ะคุณอา
ขอบใจจ้ะ
คุณอาอย่าลืมทานยาให้หมดตรงตามที่หมอบอกด้วยนะคะ
<laughs> อาไม่ลืมหรอกจ้ะก็เพราะทั้งเราแล้วก็คุณแม่ของเราเนี่ยคอยเตือนให้อาทานยาอยู่ตลอดเวลา อาจจะลืมได้ยังไง
ดีนะคะ ที่คุณอาได้รักษาแล้ว
หืมว่าแต่ตอนเนี้ยอากลับมาสวยหรือยังจ๊ะ
ยังค่ะ ตอนนี้คุณอากลายเป็นมัมมี่แทนไปแล้ว
อุ๊ย